สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแชร์เคล็ดลับเลือกสุขภัณฑ์ยังไง ให้คุ้มค่า คุ้มราคา ไม่ต้องปวดหัวที่หลังครับ เริ่มจากดูงบประมาณก่อนเลยครับ ตั้งงบประมาณไว้แล้วค่อยเลือกรุ่นที่อยู่ในงบที่เราตั้งไว้ พี่คะห้องน้ำหนูเล็กมาก ใช้แบบไหนดี น้องคนหนึ่งเคยถามผม สุขภัณฑ์มีหลายขนาด เลือกให้เหมาะกับพื้นที่ห้องน้ำเราสำคัญมากครับ ต่อมาเรื่องระบบชำระล้าง เลือกแบบประหยัดน้ำจะช่วยลดค่าน้ำระยะยาวได้เยอะเลยนะ วัสดุสำคัญไม่แพ้กัน เลือกเซรามิกคุณภาพดี แข็งแรงทนทาน ใช้งานได้นานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย แล้วอย่าลืมดูดีไซน์ที่เข้ากับสไตล์ห้องน้ำเราด้วยนะครับ จะได้มีความสุขทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำ พี่คะ แล้วยี่ห้อไหนดี เออ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยครับ ลองอ่านรีวิว เปรียบเทียบราคา แล้วเลือกที่ตอบโจทย์เราที่สุด สรุปง่ายๆ เลือกสุขภัณฑ์ให้คุ้มค่า ต้องดูงบประมาณ ขนาด ระบบชำระล้าง วัสดุ และดีไซน์ เลือกให้ดีชีวิตแฮปปี้แน่นอน เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย